สวัสดีครับ พี่น้องทุกทุกท่าน ผม Toy Kuwan นะครับ พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้วครับ <laughs> พี่น้องทุกท่านมาแล้วครับ รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย จังหวัดสระบุรี งานภาคสนามเริ่มแล้วครับ เริ่มขุดดิน ขุดสระให้มันกว้างเท่ากับสนามฟุตบอล เสร็จแล้วเราก็ยกพื้นให้สูงกว่าถนนประมาณประมาณนะครับหนึ่งเมตรนะครับ เริ่มแล้วครับ เพราะว่าเราต้องการสูงกว่าถนนหนึ่งเมตรนี่ สุสานของเราห้าร้อยวันพันปีก็ไม่ต่ำถึงเวลาฝนตกมาที่ฮวงจุ้ยก็ไม่ต่ำนะครับ ก็เลยถมดินสูงนิดหนึ่งพี่น้องดูนะครับ เริ่มแล้วครับ งานภาคสนามเริ่มแล้วครับงานแมคโครอะไรเริ่มแล้วครับ คาดว่าสักสักครึ่งเดือนน่าจะเสร็จนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเราก็ ผมก็จะประกาศเรื่อยๆพี่น้องก็ติดตามตามตามเพจของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามพี่น้องติดตามแล้วก็ท่านใดที่จะออกความเห็นแนะนำได้นะครับ เพราะที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคน วันนี้ Toy Kuwan ก็ขออนุญาตออกสื่อให้เห็นถึงงานขุดสระน้ำให้มันกว้างเท่ากับสนามฟุตบอล เสร็จแล้วก็งานถมดินยกระดับให้สูงกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับอย่างอื่นก็มีนะครับ พี่น้องตามผมมานะครับตามผมมาเลยนะครับ พี่น้องดูงานงานทำรั้วเราก็งานทำทับหลังก็เกือบจะเสร็จแล้วอีกอีกสามสี่วันก็น่าจะเสร็จหมายความว่างานเทนะครับ พี่น้องดูนะครับทำที่หนึ่งอ่าเก้าสิบเมตรพี่น้องดูทำทับหลังทีละเก้าสิบเมตร ทับหลังนี่กว้างสิบห้าสูงอ่ายี่สิบเซนน่ะหนาสิบห้าเซนพี่น้องดูทำที่หนึ่งอ่ะเก้าสิบเมตรนะครับ พี่น้องฟังไม่ผิดนะครับ พี่น้องดูด้วยความรู้ความสามารถทีมงานของคุณหนูฐานพัฒน์ตันเจริญวัฒนานี่ โดยพี่ตุ๋ยควบคุมนี่พี่น้องดูดูความแข็งแรงของรั้วนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ภาพนี้พี่น้องดูไว้บันทึกไว้เลย เพราะว่าอีกหน่อยจะไม่เห็นเพราะว่าอาทิตย์หน้านี้เราถมเสร็จเราก็จะถมคานสเตย์ถมรั้วให้หมดเลยพี่น้องดูนะครับอ่าพี่น้องเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับงานไปถึงไหนแล้วพี่น้องดูนะครับ งานงานภาคสนามเริ่มแล้วเพราะว่าฝนมันหยุดแล้วมันเดินได้แล้ว <laughs> ก็ขออนุญาตรายงานให้พี่น้องทราบนะครับ พี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่าน สถานที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาลูกหลานบาโคทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ใช้ทุกเพราะทุกคนเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสทุกคนก็ควรจะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้สถานที่แห่งนี้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่สมกับชื่อสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยนะครับพี่น้องทุกท่าน รายงาน โดย Toy Kuwan นายกสมาคม <laughs> ส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>